ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
สวัสดีครับ อยู่กับขอบสนาม Man of the Day นะครับ วันนี้อยู่กับผมพีขอบสนามครับ รายการขอบสนาม Man of the Day ครับ รายการที่เราจะเอาสถิติ เอาตัวเลขต่างๆของนักเตะมากางให้ทุกคนดูว่าในค่ำคืนยูโรที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีขนาดไหน และตอนนี้ครับรอบแบ่งกลุ่มก็แข่งจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และหนึ่งในคู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนครับมีนักเตะหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเดินหน้าล่าทุกสถิติจริงๆ เขาคนนั้นก็คือคริสเตียโน่ Ronaldo นั่นเองครับ Ronaldo ครับในวัย สามสิบหก ปีเขายังเป็นตัวความหวังเป็นเดอะแบกของทัพโปรตุเกสอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีส่วนสำคัญกับทุกจังหวะของเกม แต่เรื่องการทำประตูเนี่ยต้องบอกว่าไว้ใจได้สุดๆเลยครับ การยิงจุดโทษ สอง ลูกของ Ronaldo ครับทำให้ทีมเนี่ยเสมอกับฝรั่งเศสไปสองประตูต่อสองและก็ดีพอที่พวกเขาจะผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย โดยมีคิวจะต้องไปเจอกับทีมที่หลายคนครับยกให้เป็นเต็งหนึ่งนั่นก็คือเบลเยียมนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับก็เอาใจช่วยแฟนโปรตุเกสทุกคนแล้วกันนะฮะ นอกจากนี้ครับสถิติที่เกิดขึ้นครับเขายิง สอง ประตูทำให้คริสเตียโน่ Ronaldo ครับกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ครับที่สามารถยิงประตูในทัวร์นาเมนต์ระดับชาติอย่างฟุตบอลยูโรและฟุตบอลโลกรวมกันแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูครับโดย Ronaldo ครับยิงประตูในฟุตบอลยูโรไปทั้งหมด สิบสี่ ประตู แล้วก็อีก เจ็ด ประตูครับในศึกฟุตบอลโลกแซงหน้าเจ้าของสถิติคนเก่านะครับอย่างมิโรสลาฟ โคลเซ่ดาวยิงตำนานทีมชาติเยอรมันที่ทำไว้ สิบเก้า ประตูครับและตอนนี้ครับ Ronaldo ก็นำเป็นดาวซัลโวของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยการยิงไปถึง ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์และนี่ครับคือสถิติของ Ronaldo ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ Ronaldo ครับสัมผัสบอลไปทั้งหมด สี่สิบสาม ครั้งครอสบอลทั้งหมด สอง ครั้งครับยิงทั้งหมด ห้า ครั้งตรงกรอบ สาม ครั้ง แล้วก็ทำได้ สอง ประตูครับจากจังหวะลูกจุดโทษโอ้โหผู้ชายคนนี้ไม่รู้จะใช้คำอะไรมาอธิบายดีนะครับถึงแม้จะอายุเยอะแล้วแต่เขาก็ยังเป็นเดอะแบกและนี่คือคริสเตียโน่ Ronaldo ครับ Man of the Day ของศึกยูโรค่ำคืนที่ผ่านมาครับเพื่อนๆคิดว่าทีมชาติโปรตุเกสครับที่มีคริสเตียโน่ Ronaldo นำทัพในครั้งนี้เนี่ยจะดีพอกับการป้องกันแชมป์ฟุตบอลยูโรหรือเปล่าแล้วการเจอกับทีมชาติเบลเยียมพวกเขาจะสู้ได้ดีแค่ไหนลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับและนี่ครับผมต้องขอขอบคุณเลยนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับเครื่องดื่มตาช้างนะครับ ChangFootballMoments ครับคอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามครับอ้าวชนกันหน่อยนะฮะแล้วขอบสนาม Man of the Day ตอนหน้าครับจะเป็นนักเตะคนไหนที่ทำผลงานได้โดดเด่นจนเราต้องกางสถิติมาให้ทุกคนดูรอติดตามกันได้เลยที่ขอบสนามนะครับแต่วันนี้ผมพีขอบสนามต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม